สิบต้องเข้าแล้วจังหวะนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาท วายเข้ามาอืสี่ร้อยแปดสิบยังไงสวยๆสองหมื่นแปดพันบาทนะคะทุกคนวายมาอีกสามตัวเพื่อนเจ็ดร้อยยี่สิบตัว K ต้องมาแล้วสองหมื่นหกพันหกร้อยบาทนะคะเพื่อนโอ้โหเข้าแบบรัวๆเลยนะคะรอบนี้
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆนะทุนของเราวันนี้นะคะมาที่ ห้าพัน บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูวันนี้สาวถ้ำจะปล่อยให้เราได้แบบว่ามากแค่ไหนนะคะทุกคนมาซื้อฟรีเกมไปเลย bet หนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆโอเคมาสิบ free spin นะคะทุกคนนะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ช่องเราด้วยเนาะโอ้โหดอกนี้นะเขียวมา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อือหือเปิดแรกได้มา สามพันสองร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ สาวถ้ำจะปล่อยให้เราหรือเปล่าวันนี้อ่ะสิบมาสามร้อยหกสิบ <coughs> อย่าบอกนะว่าจะให้แค่ สามพันห้าร้อย นะทุกคนอีกสามรอบสุดท้ายเท่านั้นต้องมาสักอืม โอ้โห อุ้ย scatter สามตัวทุกคนโหรอบนี้นะคะขาดทุนตั้งแต่ต้นเลยนะ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะเพื่อนไปเดี๋ยวปั่นเอง bet สี่ร้อยกันไปเลยนะคะอย่างที่คุ้นๆกันนี่เราก็จะปั่น bet สี่ร้อยนะถ้ามันไม่รอดก็ปั่นเองเลยแล้วกันเนาะโอ้โหมาดี สามพันสองร้อย บาทนะคะทุกคนเข้ามาอีกสามร้อยยี่สิบนะเพื่อนอุ้ยดอกนี้มา สองพันสี่ร้อย บาทเข้ามาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวเคโอ้โห โอ้โหทุกคนปั่นอุ้ย เอ้ยทุกคน scatter เข้า bet สี่ร้อยนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงสองนาทีเลยมาแล้วนะคะทุกคนเราไม่ต้องซื้อเลย หืมแถมได้กำไรมาด้วย สามพัน นะคะตอนนี้แล้วฟรีเกมเข้าเอง bet สี่ร้อยทุกคนมาดูกันว่าจะปังหรือเปล่านะจะปังหรือจะพังนะคะ มาบวกมาสี่ร้อยแปดสิบ สิบต้องเข้าแล้วจังหวะนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาท วายเข้ามาอืมสี่ร้อยแปดสิบยังไงสวยๆ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะทุกคนวายมาอีกสามตัวเพื่อนเจ็ดร้อยยี่สิบตัวเคต้องมาแล้ว สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะคะเพื่อน โอ้โหเข้าแบบรัวๆเลยนะคะรอบนี้อืม ได้เท่าไหร่ทุกคน ห้าหมื่น แปดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะเพื่อนครึ่งแสนแล้วนะตอนนี้นะ โหย สาวถ้ำวันนี้เราจะแตะแสนหรือเปล่านะทุกคน สาวถ้ำนี่ไม่เคยเล่นบวกถึงแสนเลยนะเพื่อนอย่างมากก็ห้าหกหมื่นนะคะ ตัวเจโอ้โหสวย เจ็ดพันสองร้อย บาท วายเข้ามาอีก ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ทุกคน แปดหมื่น แล้วตอนนี้อีกสองรอบสุดท้ายมันจะเข้าให้เราหรือเปล่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทนะคะเพื่อน อ่ะอีกสองรอบสุดท้าย เออมา สี่ร้อยแปดสิบ ตัวคิว โอ้โห รอบสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนนะ หน้าเขียวมาดอกนี้ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ตัวเจมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมวายมาอีก สองพันสี่ร้อย ทุกคน โอ้โห เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนะ สี่หมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ ดอกสุดท้ายเนาะ จบ free spin bet สี่ร้อยเนี่ยได้มาทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ นี่แค่สามนาทีทุน ห้าพัน ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ กำไรโคตรบวกอ่ะวันนี้นะคะ บอกเลยทุกคนนะ เราจะเลิกเล่นเลยดีไหม หรือจะปั่นต่อนะคะเพื่อนๆ ถ้าเลิกเล่นเลยมันก็จะแบบ อืม งั้นเดี๋ยวขอลองหมุนเล่นๆอีกสักนิดละกันนะเพื่อนเผื่อมันฟุกเข้าอีกนะทุกคน แต่ว่าโอ้โหเพื่อนๆ นานๆทีจะมีแบบนี้นะสาวถ้ำนะคะทุกคนนะ เออ อุ๊ย บวกมาอีก หนึ่งพันหนึ่ง เอ้ย สี่ร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห ลิ้นรวนกันละ สลวนกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากมาลองเล่นนะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะ เราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ มาขอซื้อ bet ร้อยสัก ห้าพัน เดี๋ยวจะเลิกเล่นเลยแล้วกันนะคะเพื่อนนะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะ ฝากหนึ่งร้อยแล้วเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นฝาก ยี่สิบเก้า บาทรับเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยก็ อ่าคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยนะคะ มา มาที่ free game กันต่อนะคะเพื่อน ตัวเคมาหนึ่งร้อยหกสิบบาท โอ้โห อ่ะ เข้ามา เข้ามาอีกไหม อืม นี่ก็ไม่คาดหวังอะไรแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้กำไรเนี่ย ให้ อ่ะ ให้ดูกันที่จำนวนเงินเองแล้วกันเนาะว่ากำไรมันขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนะ โอเค ถึงซื้อรอบนี้เราจะขาดทุนก็เถอะนะ ก็ช่างมันนะ ได้มาหกร้อยแปดสิบบาท โอเค เดี๋ยวเราพอแค่นี้เลยแล้วกันไหม เลิกเล่นเลยดีไหมทุกคน หรือจะซื้ออีกสักห้าพัน อืม ขออีกสักห้าพันไป มา เออ ขอ ขออีกสักห้าพันละกันนะคะ ขอซื้ออีกรอบเดียว เดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้วนะคะทุกคนมา เฮ้ย รอบนี้ได้มาสิบสอง free spin อยู่นะคะ เออ มาหนึ่งร้อยบาท โอ้โหย เดี๋ยวซื้อรอบนี้เราพอเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็ได้กำไรแล้วแหละเนาะ ถ้าเล่นได้กำไรแล้วเราก็ต้องเลิกเล่นนะคะทุกคน รอบนี้ก็น่าจะไม่ได้มั้ง ดูทรงละ น่าจะไม่มาละ มันปล่อยให้เรามาหมดแล้วอะ หกร้อยบาทนะเพื่อน อ่ะโอเค จบที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราพอแค่นี้แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย